ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก็ได้มีการ ลงนาม เอ็ม โอ ยู ค่ะเพื่อที่จะผลักดันการจัดงานวันเด็กเป็นการส่งมอบความสุขความสนุกสนานให้กับเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ
ปัตตานีได้มีการแถลงข่าวลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อจัดเตรียมงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นางพาติโมสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานี เทศบาลตำบลรูซามีแล ศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ได้ร่วมกันแถลงข่าวลงนาม เอ็ม โอ ยู จัดเตรียมเตรียมความพร้อมค่ะ จัดงานวันเด็กแห่งชาติในจังหวัดปัตตานี ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีการบูรณาการการจัดงานณจุดเดียวกันค่ะ ภายใต้คำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรี มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ซึ่งในปีนี้ค่ะ จังหวัดปัตตานีจัดขึ้นที่บริเวณสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี โดยมีสถานที่ที่จัดกิจกรรมแบบแบ่งเป็น หก จุดนะคะ โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรักการอ่าน โดยแผนการสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ สสส ค่ะ แล้วก็กิจกรรมเสริมสร้างทักษะสมองส่วนหน้าสำหรับเด็กประถมวัยตามจริยวัตรอิสลาม รวมไปถึงกิจกรรมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้มีการจัดการแข่งขันเกมทักษะกีฬาฟุตซอลชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เกมดวลจุดโทษค่ะ เกมเตะบอลชนคานประตูโดยเทศบาลเมืองปัตตานี ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเป็นต้น ซึ่งก็เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันหลายภาคส่วน เพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับเยาวชนในวันเด็กแห่งชาติวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ